กินคู่กัน พริกเกลือก็จะเป็นน้ำจิ้มของคนทางภาคตะวันออกนะครับไม่ใช่ว่าจะจิ้มอาหารทะเลจิ้มหมูจิ้มไก่จิ้มผัก จิ้มแมวจิ้มนกได้หมดเลยนะครับ พริกที่ใช้ก็ต้องเป็นพริกขี้หนูนะครับพริกขี้หนูสวนใส่เลย กระเทียม พริกเกลือก็ต้องใส่เกลือนะครับเกลือนิดหน่อย โขกหยาบนะครับ พอ น้ำปลา มะนาว น้ำตาล ปลาหมอนี่ก็ต้องเป็นๆนะครับได้มาแบบเป็นๆถ้าได้มาแบบตายแล้วเนี่ยเอาไปย่างเนื้อเขาจะไม่หวานไม่อร่อยนะครับนี่ต้องได้มาแบบเป็นๆแบบนี้เดี๋ยวเราก็ทำให้เขาสิ้นชีพก่อน
ทำไงพี่
เอาไปกดน้ำ ปลาหมอของเรานี่ได้ทำการสิ้นชีพลงแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมามาก็เดี๋ยวก็จะเอามาพอกเกลือนะครับ แต่ว่าปลาหมอของเราเนี่ยไม่ต้องผ่าท้องไม่ต้องเอาไส้ออกไม่ต้องเอาอะไรออกเลยนะครับเพราะว่าเขา ไม่คาวไม่เหมือนปลาปลาอะไรอะปลานิลใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ่าไม่ต้องไม่ต้องการพอกเกลือเนี่ยเราก็จะพอก ย้อนเกล็ดนะครับ นี่เพื่อให้เกลือเขาเกาะ ปลานี่ก็พอกเกลือเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ใส่ตะแกรงย่าง สามตัวเลยไหวป่ะไม่รู้ ได้ดิโอเค ก็จะย่างด้วยไฟกลางนะครับ เนี่ยวันนี้มีตัวช่วยเพื่อให้ ปลาของเราเนี่ยยกสูงไว้ติดเตานะครับความร้อนจะได้กระจายกระจายทั่วถึง นี่นะครับ ผิวเกรียมๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจเพราะยังไงเราก็ไม่ได้กิน มันเป็นเปลือกนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับก็พอเลยพอ วันนี้ก็ได้หมึกมานะครับเราจะเอามาย่างเป็นเพื่อนปลาหมอ หมึกนี่ต้องย่างด้วยไฟแรงๆนะครับ จะได้ เกรียมๆหอมๆหอมกลิ่นไหม้หมึกนะครับมันจะหอมมากเลย ปลาหมอพริกเกลือพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ว่าเป็นปลาหมอพอกเกลือย่างนะครับมาพร้อมหมึกย่าง น้ำจิ้มพริกเกลือ ก็จะมีผักเครื่องเคียงนี่จะเป็น มะเขือยาวย่างนะครับมาพร้อมน้ำพริกเผา มาวันนี้มากันเพียบเลย ปลาหมอพริกเกลือขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ปลาหมอเนี่ยเนื้อเขาก็จะ แน่นมากเลยนะครับ แน่นมัน มันย่อมเลยแหละแน่นแน่นมันมันอ่ะอืม บอกรู้อธิบายไม่ถูก แล้วก็จะจิ้มกับพริกเกลือ เนี่ยอันพริกหน่อยเอ้ยอย่างนี้เนี่ยโอเค นี่นะครับก็เครื่องเคียงนี่จะเป็น อะไรวะมะเขือยาว
ยาว
อ่าแล้วก็น้ำพริกเผา นี่ นี่เนี่ยกินคู่กัน สุดยอด อืม นะมีหมึกเป็นเพื่อน หมึกก็ต้องจิ้มกับพริกเกลือ โอ้ยสุดยอดสุดยอด ยอด มะเขือยาวเนี่ย หวานมากเลยนะครับใครที่ไม่กินผักไม่อย่างเงี้ยนะลองลองชิมดูนะครับ ว่าของเขาเนี่ยคือ สุดยอดเลย แบบนี้ ไปครับไปครับไปครับ โอ้